โอเคผมกราบสวัสดีคนดูนะครับอยู่กับผมเอง Lumiair ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของ All Star Tower Defense นะครับคือช่วงนี้เนี่ยผมเนี่ยลงโหมดไอเซนนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับก็ได้ไอแต้มของไอเซนเนี่ยมาเยอะมากนะครับแต่มันมีตัวละครหนึ่งนะครับที่ผมเห็นแล้วผมอยากได้นะมันชื่อว่าคีระนะครับคีระหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะซึ่งนะครับเราจะต้องไปขอพรจากเอเลนนะครับในการได้ตัวนี้มานะครับตอนแรกเนี่ยผมจะขอพรเป็นพรรวยซึ่งมันจะได้ Stardust มาแต่มันขอพรได้แค่รอบเดียวครับทุกคน <laughs> ก็คือ มันได้แค่รอบเดียวนะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนพรนะซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาขอพรรอบที่2กันนะครับว่าเราจะได้พร เราจะ ไอตัวคีระเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวก็จะมาดูในคลิปนี้นะครับผมนะว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปขอพรกันก่อนเลยดีกว่านะจ๊ะ ตรงนี้เนาะไป นะครับก็คือใช้เวล126นะครับแล้วก็จะเลื่อนเป็นเวล100นะแต่นี้ผมก็เล่นแบบไม่ได้สนใจเวลนะตอนนี้ก็163แล้วโอเคไป คือไม่ได้สนใจเวลเลยนะครับก็เล่นเรื่อยๆนะครับมาขอพรตรงนี้นั่นเองนะครับผม ปั๊บให้ผมขออนุญาตถ่ายรูปแอกก่อนนะ นี่ โอเค นะครับผมนะก็มาเลือกตรงนี้นะ ก็จะเลือกเป็นพรข้อที่3นะครับนะอันนี้นั่นเองไป นี่ก็จะได้เจ้าตัวนี้มา อ๋อตกใจนะครับผม ตกใจหมด มันเด้งออกเกมให้ผมเลย นะครับ โอเค ก็ตัวที่ได้มานะครับจะเป็นเจ้าตัวนี้ นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตึงนะมันมีเอฟเฟกต์ด้วยว่ะทุกคน ลองเอฟเฟกต์ดิ นี่นะครับเอฟเฟกต์เวลานี่ก็จะเป็น เหมือนตัวละคร มันเนี่ยจะมายืนข้างหลังนะครับแล้วก็ยืนแบบ ยืนข้างหลังนะ แบบเท่ๆเลยนะครับเป็นอากาศอย่างนี้เนาะ ก็นะครับ damage อยู่ที่หุย 11.1M เลยเหรอมันเกินไปป่ะ นะครับแล้วก็ค่าวางที่5ล้านเลยนะ ก็คือไอตัวเนี้ยนะที่ผมเห็นนะเขาเอาไปเล่นโหมดพวกลงพวก ไอเซนพวกอะไรเงี้ยครับทำ damage แล้วก็เคลียร์มอนอะไรเงี้ย ธาตุมืดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลองดูสักหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันแบบ โจมตีอะไรอย่างนี้เป็นยังไงนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูก่อนไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ย ไปเจง โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปหาเขาเรียกอะไรนะ ตรงไหนว่าบูมานะ ไอ้นี่นี่ไอ้นี่นี่นะครับ บูมาเพื่อไปดู skill ซะหน่อยละกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ of Scott of Year หรือเปล่านะครับผมนะเพราะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันแบบมันเท่มันเท่อะไรยังไงนะครับ โอเคเราเลือกเป็นอันนี้นะโอเคไป go อ้าวแล้วกูไม่ได้เอาตัวไปเอ้า ไม่เจ๊ง โอเคนะครับผมตอนนี้เข้ามาตัวเกมแล้วครับแต่ผมไม่ได้เอาตัวไปนะครับผมขออนุญาตรีเกมสักครู่นึงนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอาเจ้าตัวเจ้าคีระมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันโจมตียังไงอะไรยังไงนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้เป็นคนเล่นไง นะครับคนดูเป็นคนเล่นนะโอเคนะครับผมเริ่มเกมมานะครับค่าวางเนี่ยอยู่ที่5ล้านนะครับผมนะโอ้ โหโคตรเวอร์นะครับวงกว้างมากนะครับผมวางตรงนี้เลยดีกว่านะจ๊ะ นี่ตรงกลางเลยแล้วกันนะครับถ้ามันจะกว้างขนาดนี้ นะครับ เริ่มเกมมานะครับผมนะ damage อยู่ที่ คีระเหรอมันเหมือน ไล ลายามิเปล่าวะ นะครับเริ่มเกมมานะครับ damage อยู่ที่ 12.7M นะแล้วก็ cooldown ที่500นะครับกูจะรอมันดีหรือเปล่านะครับในการโจมตี1ครั้งนะครับผมนะแล้วก็ ไอ้นี่อยู่ที่100นะระยะนะครับโคตรตึงนะผมขออนุญาตเรียกมอนเลยและกูนะครับสักล้านตัวนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค จัดไปน้อง สักเท่าไหร่ดีวะสัก16ตัวนะครับหรือดีว่ามันจะโจมตียังไงนะครับ มันไม่โจมตีหรือเปล่า หรือต้องอัพก่อนนะ ต้องอัพไป2ขั้นหรือเปล่าวะทรงพลังนะครับ เดี๋ยวอัพค่าอัพนะครับอยู่ที่7ล้านนะครับผมนะครับไป1ทีตุ้ม ตอนนี้ damage ที่อ้าวอัพได้แค่ทีเดียวเองเหรอ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 28.3M นะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่500นะครับแล้วก็ ระยะที่150นะครับแล้วก็ cooldown ที่500นะครับ เอ้ยทำไมไม่โจมตีวะ ทำไมมันไม่โจมตีวะทุกคน มันเป็นอะไรวะ หรือว่ามันได้แค่กด skill หรือเปล่าทุกคนอันนี้ผมไม่รู้ว่ะ หรือว่ามันต้องกด skill เดี๋ยวผมลองเปิดเอฟเฟกต์ระดับสูงนะครับแล้วลองกด skill ดูที่จะเป็นยังไงตุ้ม แค่นี้ แค่นี้ skill มึงมีแค่นี้ อ๋อแต่ หรือยังไงวะผมลองดูอีกที ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้แบบ กด skill ใช่ไหม แล้วก็มันก็จะ ทำลายทุกตัวที่ อยู่ในวง skill นะครับ ต้องบอกเลยว่า เพิ่งรู้ ผมเพิ่งรู้นะครับ ก็เหมาะสำหรับเคลียร์มอนนะแต่มัน cooldown นานนะตั้ง500วิเลยนะมันนานเอาเรื่องเลยนะครับ ก็คือเราต้องแบบกดคุ้มๆอ่ะกะกดคุ้มๆเลยนะ ก็คือ damage ดู damage ดิกดทีหนึ่ง damage ล่อไป 600M เลยนะครับผม คีรานะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เท่นะครับ ไม่โจมตีนะครับทุกคนอันนี้ผมไม่รู้นะเดี๋ยวคนดูแม่งว่ากูอีกไอพี่มึงโง่หรือเปล่าพี่อันนี้ผมไม่รู้นะครับผมเป็นมือใหม่นะคือก็เพิ่งได้มาเลยแล้วก็เพิ่งรู้นะครับเดี๋ยวลองดู วงเฮ้ยมันเดินเองได้ไงวะ มันบั๊กเหรอ มันบั๊กทุกคน โอ้ยตกโอ้เจเกม ตกแมป แต่ผม ออกเข้าใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่ามันนานมากเลยนะเดี๋ยวผมว่าน่าจะเริ่มเกมใหม่เลยดีกว่านะฮะเรามาดู skill กันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการเรียกมอนมาประมาณ100ตัวนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวคีระผมเนี่ยจะสามารถ เคลียร์ทีเดียวแล้วมอนหายไปเลยได้หรือเปล่านะครับก็คือมันมี limit แค่100เนาะจริงๆเราเรียกสัก1,000ตัวนะครับผมนะแต่มันก็ได้แค่นี้ดูนี่นะ100/100นะครับ นะตอนนี้ก็ได้ทำการอัพแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเรามารอกดตอนที่มันแบบตึงๆอะไรดีกว่านะครับ โอ้ยมันแบบ เอียดเอียดเลยอ่ะเดี๋ยวผมกดคูณ2สักหน่อยนะครับให้มันวิ่งมาสักหน่อยนะครับ มา ทุกคน มารอดูกันนะครับว่ามันจะกดทีเดียวตุ๊บแล้วหายไปทั้งวงการเลยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะมา3 2 1เฮ้ยผมว่าผม กดเข้าไปดู เอฟเฟกต์ตอนที่มันแบบ ไอ้นี่ดีกว่านะครับเฮ้ย มันบั๊กอะไรเนี่ยทุกคนไม่จริง เอ้ยมึงยังบั๊กอีกเหรอไม่เป็นไรโอ้โหดูทุกคน ตกโลกทุกคนไม่จริง ไม่จริงหายแล้วหายแล้วโอ้โหบั๊กมาเรามารอดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคนมา เดี๋ยว ผมเข้าไปตอนนี้น่าจะไม่บั๊กแล้วนะ มา กด skill ไม่ได้นะครับ เขียนโค้ด ตูม โอ้โห โคตรเวอร์นะครับ ก็คือมันเขียนโค้ดทีเดียวตายเลยอ่ะมัน like ไอ้นี่นี่เปล่าวะ ไลท์ยางามิอ่ะแล้วเนี่ย Death Note นี่ไง คีระ แต่ทำไมนักมันเป็นตัวละครอย่างงี้วะคีระ มันเป็นแบบ ไอ้นั่นหรือเปล่าวะยมทูตปะ คือบอกเลยว่าต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่โคตรเท่นะครับโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับผมนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันโอเคนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็กดอย่าลืมกดไลค์นะครับกด sub นะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผม สำหรับการรีวิวเจ้าตัวคีระนะครับแล้วก็ขอพรเอเลนนั่นเองนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับของมาครับบายบุย